สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือเป็นเสื้อคอปกบัวแหลมค่ะ แต่บัวแหลมตัวนี้จะสร้างอยู่นอกตัวนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วิธีการทำเราสร้างปิดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วไม่ให้เสื้อไงหลังค่ะ เราจะมาสร้างคอกันเลยค่ะ เราปิดสกอตเทปก่อนค่ะตรงไหล่ นี่คือตรงไหล่นะคะ ค่ะ เราจะมาดูคอส่วนมากเราก็จะปิดค่ะ ถึงจะมีคอปก เราก็จะปิดหนึ่งเซน จะทำให้คอแนบสวยดีค่ะ จะปิดคอก่อนนะคะหนึ่งเซน ค่ะ การวาดคอค่ะ การวาดเกณฑ์คอเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์คออยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งค่ะ เซนหนึ่งส่วนสอง หนึ่งจุดห้าค่ะ คอหลังเราลงแค่หนึ่งเซนพอค่ะ เราวาดคอเลยค่ะ ลูบคอได้เลยค่ะ ช่วงคอเป็นคอแหลมนะคะ เราถ้าเราจะวัดของลูกค้าก็ได้ ถ้าไม่วัดก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณลงจากตัวนี้เอาลึกนิดนึง จะลงจากจุดบ่าหน้าหนึ่งเซน คือประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ด เจ็ดนิ้วนะคะ คือประมาณเจ็ดนิ้วตรงนี้ค่ะ นี่คือจะเป็นเป็นสาบช่วงที่เราติดหลังดุมนะคะ เราขีดเลยค่ะ ขีดคอค่ะค่ะโค้งๆมานิดนึงค่ะ เป็นคอแหลมได้เลยตัวนี้ เป็นคอแหลมได้เลย แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เราจะสร้างคอปกมาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะมาดูการสร้างตัวก่อนค่ะ ความยาว เราจะลงจากจุดเส้นสะโพกเล็กประมาณห้าเซน ส่วนมากคนสูงอายุ หรือจะใส่อยู่ในเกณฑ์ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณเนี้ยค่ะ เส้นเนี้ย อยู่ในเกณฑ์ประมาณความยาว ยี่สิบสอง นิ้วถึง ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ค่ะ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ เราจะดูมามาดูการสร้างอกห่างค่ะ อกห่างเราส่วนมากตัวนี้เราจะเอาเป็นสร้างของไซส์มาตรฐานก่อนนะคะ ได้สิบแปดค่ะ ชิ้นล่างเราก็ลงเก้าเซน เก้า สิบแปดหารสองก็ได้เก้าค่ะ แล้วเราจะตีเฉียงออกสองเซนครึ่ง สองจุดห้า ถ้าเป็นคนอ้วนคือสะโพกร้อยกว่าค่ะ เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณตรงนี้เราจะออกสามเซนได้เลย จะทำให้เกรดตรงนี้ค่ะ ไม่ทื่อเกินไปค่ะ ตัวนี้เราจะมาดูการวาดรักแร้ก่อนค่ะ รักแร้เราบวกแปด เราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราจะตรงนี้เราจะไม่ลงเกินถึงสามเซนนะคะ เราสามเซนได้แต่ไม่เกินสามเซนไปเยอะมากไปกว่าสามเซน เพราะทำจะให้ทำให้รักแร้ไม่สวยค่ะ ช่วงบ่าหน้า หารสองเราวาดเลยค่ะ วาดรักแร้ โค้งได้เลยค่ะ เราจะวาดชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังคือเกณฑ์ค่ะแต่ถ้าคนคนอ้วนเราถ้าจะให้ตรงนี้ทำไม่ฟิตเกินไป คือบาหลังไม่ตึงส่วนมากบางทีเขาจะชอบบาหลังแบบหลวมๆนิดนึงเราก็จะออกจุดห้าแต่ถ้าคนธรรมดาชอบแบบพอดีเป๊ะๆเลยเราเอาพอดีเส้นบ่าเลยค่ะ ลงสองเซนเหมือนกันค่ะ วาดหลักแร้ได้เลยค่ะ เราจะมาดูช่วงหน้ากันต่อนะคะการวาดเกล็ด เกล็ดตัวนี้แต่ถ้าคนเอวใหญ่เกล็ดเราล่นได้ค่ะตรงตรงจุดนี้เราบวกแค่สองเซนพอได้ ตัวนี้นะคะเราเอาเกล็ดข้างละเซน ได้เป็นสองเซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นคัดบ่าค่ะ เราล่นเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งจากจุดยอดอกนะคะ ปลายเกล็ดจะอยู่ในช่วงสะโพกแบ่งครึ่งห้าเซนค่ะเราตีมาเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะช่วงเอวเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราตีเลยค่ะ มาที่เส้นสะโพก ชายข้างถ้าต้องการให้ โค้งขึ้นนิดนึงเราขึ้นเซนครึ่งเลยค่ะ หนึ่งจุดห้า ทำให้โค้งสวยขึ้นค่ะจะไม่ตรงเกินไปเนี่ยได้เลย สมมติถ้าคนมีหน้าท้องเราจะมาแยกตรงนี้ค่ะหน้าท้องด้วยหนึ่งเซน แต่ถ้ามีหน้าถ้ามีหน้าอกเราก็จะมาแยกตรงจุดอกเนี่ยค่ะอีกหนึ่งเซนแต่ตัวนี้จะเป็นไซส์ธรรมดาค่ะไม่ไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไป ค่ะเอวเราจะเข้าอยู่ที่ประมาณสองเซนเหมือนกันค่ะชิ้นหน้าชิ้นหลังเราจะต้องพอเราสร้างแล้วเราจะต้องวัดให้มาเท่ากันค่ะจะทำให้ ทรงสวยค่ะ ขึ้นเซนครึ่งค่ะ เกล็ดหลังเราจะแบ่งครึ่งนะคะ ยี่สิบสองก็ได้สิบเอ็ดเซนค่ะ ตีตรงเลยค่ะ ช่วงปลายเกล็ดเนี่ยค่ะอยู่จุดชั้นชิ้นบนเราจะขึ้นสองเซนตลอดก่อนนะคะแล้วค่อยมาวัดคัดบ่าค่ะ เกล็ดใหญ่เหมือนกันค่ะข้างละ หนึ่งเซนก็เป็นสองเซนค่ะ ปลายเกล็ดค่ะ ชิ้นหลังค่ะเราวาดคัดโค้งได้เลย นี่ค่ะเราจะคัดตรงบ่านะคะเราจะไม่ขึ้นเราคัดโค้งมานี่ได้เลยค่ะ คัดโค้งมาตรงจุดหลังนี้ได้เลย วาดเลยค่ะ การวาดคัดนี่ค่ะคือชิ้นหลัง ตัวนี้จะทบหลัง เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อนะคะ ชิ้นหน้าเราก็คัดโค้งเหมือนกันค่ะเราจะวาดตรงจุดนี้เลยค่ะ ตรงบ่า โค้งมาที่เกรดนี้ได้เลยนะคะโค้งมาเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าไม่เน้นไม่เน้นช้อนหน้าอกเราก็จะไม่ไม่วัดลงมา เจ็ดถึงแปด เซนนะคะที่จะช้อนหน้าอกนี่ค่ะจุดยอดอกเราได้แล้ว ค่ะเราจะมาวัดคอปกบัวแหลมกันเลยนะคะสร้างนอกตัว เราวัดตรงจุดนี้แหละค่ะตรงนี้เราจะทำ ติดตรงจุดนี้คอปก เราวัดเลยค่ะ ค่ะรอบคอเราได้ยี่สิบเจ็ดเซนครึ่งรอบคอรอบคอค่ะยี่สิบเจ็ดเซนค่ะเรามาทำกันเลยค่ะการวาดสร้างปก ค่ะเราจะมาหากระดาษนะคะ การสร้างคอปกบัวแหลมค่ะนอกตัวนะคะ เราจะตีเส้นตั้งฉากนี้ก่อนค่ะ แล้วตีตรงเลยนะคะตรงนี้เป็นแนวนอนค่ะการหากฎของการหา ปกบัวแหลมนอกตัวนะคะ เอาครึ่งรอบคอค่ะครึ่งรอบคอยี่สิบเจ็ดหารด้วยสอง โทษทีค่ะคูณด้วยสองก็เท่ากับห้าสิบสี่ค่ะห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่แล้วมารอบคอค่ะมาหารห้า ก็เท่ากับที่ได้นะคะทั้งหมดก็คือได้ยี่สิบเจ็ดค่ะหารห้าเราได้ได้ครึ่งคอช่วงช่วงขึ้นบนค่ะหารห้าเราได้สิบค่ะเราได้สิบโทษทีค่ะเราได้สิบ เอาเราพูดใหม่ค่ะ คือครึ่งรอบคอคูณด้วยสองก็เท่ากับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หารด้วยห้าก็คือจะได้สิบค่ะ คือสิบคือเกณฑ์ที่เราจะขึ้นเนี่ยค่ะขึ้นช่วงคอที่เป็นโด่งขึ้นมานี่ค่ะขึ้นตรงจุดนี้สิบเซน นี่ค่ะเกณฑ์ แล้วก็ช่วงช่วงครึ่งรอบคอนะคะที่เราได้ที่เราได้เนี่ยค่ะยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ต้องเป็นเส้นตั้งฉากนะคะ ยี่สิบเจ็ดการหาเรามาลบหนึ่งเซนเท่ากับยี่สิบหกค่ะ เราจะหาเลยค่ะตรงจุดนี้เราตีมาตรงนี้นะคะให้ได้ยี่สิบหกเซน เราตีตั้งฉากขึ้นเลยค่ะยี่สิบหกเซน พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะตีจากจุดที่เราขึ้นสิบเซนเนี่ยค่ะ ตีมาตรงจุดที่ที่เราหาได้ยี่สิบหกเซนตรงนี้ค่ะ ตีเลยค่ะ พอตีได้แล้วเราแบ่งครึ่งค่ะตรงจุดนี้ แบ่งครึ่งเลยค่ะ เราได้แบ่งครึ่งแล้วนะคะ พอแบ่งครึ่งแล้วเราจะโด่งขึ้นสองเซน สองเซน ตรงจุดนี้นะคะเราจะทำให้การวาดคือให้ตั้งฉากค่ะคือการทำคือวาดตั้งฉากโค้งมานะคะนี่ค่ะเราจะวาดเลยค่ะ วาดโค้งเป็นรูปคอปกมานะคะมาข้างหน้านี้เลย นี่ค่ะจุดข้างหน้า ช่วงคอตรงจุดนี้ เราจะใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ หกถึงแปด เซนก็ได้นะคะ ตัวนี้เราเอาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ด เซนค่ะ เจ็ด เซนคอปก เจ็ด เซน คอหน้า คอหน้าที่เราทำตรงจุดนี้นะคะ เราจะตรงจุดนี้เราวัดไปเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดถึงเก้า เซน เอาตรงนี้เราเอา เก้า เซนค่ะ เราตีตรงก่อนนะคะ เราตั้งจุดไว้ก่อน แต่การวาดค่ะ เราวาดโค้งมานี้ได้เลยค่ะ วาดโค้งมาได้เลยจุดนี้ โค้งเป็นคอปกมาเลยค่ะ เป็นปกบัวแหลม ค่ะ นี่เราได้รูปคอแล้วนะคะ ชิ้นหน้าถ้าเป็นปกบัวแหลมเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณการแหลมออกมานะคะ เราจะตีอยู่เกณฑ์ประมาณ สองจุดห้า คือตัวนี้จะแหลมนิดนึงค่ะ เป็นแหลมๆลงมานิดนึง นี่ค่ะ นี่ได้แล้ว คอปกบัวแหลม แต่ถ้าจะเป็นโค้ง ถ้าเป็นปกบัวมนนะคะ ปกบัวมนเราก็มนได้เลยค่ะ วาดมนได้เลย เป็นคอปกบัวมนนี้ได้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ คอปกเราก็จะวัดเลยค่ะ ช่วงคอปกว่าคอเราได้ไหม ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ ได้เลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด เซน รอบคอปกนี่ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เซน เราจะตัดเลยค่ะ ค่ะ ถ้าทำแล้วตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งนะคะ การทำเราจะแบ่งสามช่วง หนึ่ง สอง สาม เราจะปิดค่ะ ปิดอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ที่เราจะปิดอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดสามค่ะ จุดสาม จุดสาม คือสามช่วงนะคะ ที่เราจะทำจุดสามค่ะ เราปิดได้เลยค่ะ เราตัดก่อนค่ะ เราปิดรอบคอให้ คือตรงจุดนี้ที่เราปิดคือจะให้ตั้งขึ้นนะคะ เราปิดเลยค่ะ